สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเคยนะครับ ในทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ เข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับ แล้วก็ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะครับ เข้าไปกดติดตาม Facebook ไว้นะฮะ ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ลิงก์ใต้คลิปทั้งคู่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่สบาย แต่ไม่ใช่โควิดนะฮะ เพิ่งจะหายป่วยกลับมา อ่ะมาเริ่มในทางวันนี้กันนะครับ เริ่มกันที่รัสเซีย แนวทางวันนี้ครับ เด่นตัวแรก สอง ตัวเจาะนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ครับ เด่นอีกตัว หนึ่ง ครับ ตัวเจาะนะฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งแปด ครับ รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบฮะ ทุกหวยทุกหุ้น ต่อมาอังกฤษครับ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก สี่ ตัวเจาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ สี่เก้า ครับ เด่นอีกตัวฮะ หนึ่ง ตัวเจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ครับ ต่อมา เยอรมัน ในเท้านี้ครับ เด่นตัวแรก แปด ตัวเจาะฮะ แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็ แปดเก้า ครับ เด่นอีกตัวฮะ เก้า ตัวเจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ด ครับ สุดท้ายดาวโจนส์ เด่นตัวแรกครับ สี่ ตัวเจาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ สี่เก้า ครับ เด่นอีกตัวฮะ ห้า ตัวเจาะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด ครับ อ่า ลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางที่ผมให้วันนี้ ฝากรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิด ยังไงก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ